แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันเนาะนะคะ ก็จะขอทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะคะ ปกติแล้วเราและเริ่มรู้แล้วนะคะอ่ะคราวนี้นะคะ ขอเช็คประสาทสัมผัสตัวเองหน่อย ทุกคนต้องมีสติทำอะไรทุกอย่างต้องมีสตินะคะ จับหัว จับหู จับไหล่ จับดูใหม่ จับไหล่ จับหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับหัว จับหู จับไหล่ จับดูใหม่ จับไหล่ จับหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับหัว จับหูแล้วมาจับไหล่ จับหัว จับหูแล้วมาจับไหล่ จับหัว จับหู จับไหล่ จับหัว จับหู จับไหล่ จับดูใหม่ จับไหล่ จับหู จับใหม่จับให้ฉันดู มือตบไหล่ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบ อ่า ได้ไหม พร้อมไหมคะ ช่วยเพื่อนด้วยนะ ช่วยเพื่อนด้วยนะคะ พร้อม เอา หลับแล้ว หลับแล้ว พร้อม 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 เนี่ยชอบมากเลย พร้อม พร้อม อยู่คนเดียวเลย อ่ะ หนึ่ง ไป มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบ ให้บินขึ้นไปเป็นดาวได้อย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งมอบขั้นตอนต่อไปนะคะกิจกรรมต่อไปให้กับท่านผอ.
โง่พูดก็ไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่ด่าถูกด่าคนแรกคือตัวเอง เพราะตัวเองต้องคิดก่อน เชื่อไหมถ้าลุงคิดลบลุงเคยคิดลบถ้าคิดลบประสบผลสำเร็จป่านนี้ลุงคงไม่ได้มาจับไมค์เล่าให้ลูกฟังหรอก คงจะติดคุกติดตารางแล้วแหละ ลุงเคยคิดจะฆ่าคน เคยคิดที่จะขโมย วิธีตรวจของลุงเป็นแบบนี้ ลุงจะให้ เดี๋ยวพิธีกรจะเรียงคุณครู เรียงโรงเรียนเสาให้คนที่1ถึงคนที่50
ทำประโยชน์แก่สังคมและชุมชน มันลงปลูกไว้ และทำให้แก่สังคมและส่วนรวม มันยากจังวะ
ฝ่ายรัชกาลที่10เอาว่าตามลงต่อไปนี้ จะเป็นการ เยี่ยมชม กิจกรรม ตามโครงการพระราชดำริ จากโรงเรียนต่างๆนำเสนอ หากโรงเรียนใด นำเสนอได้ดี พวกเรา จะซื้อกิจการของท่าน ด้วยจำนวนเงิน โรงเรียนละ50 ล้านบาท ถ้าไม่ดี เราไม่ซื้อ เราจะไม่ซื้อโครงการของตนเอง เพื่อ ให้รายได้ กระจายแทนของโรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้แคร์ได้รับผิดชอบข้อที่2เรื่อง พื้นฐานชีวิตมั่นคงและคุณธรรมเรา
เรื่อง LLL มีงานทำมีอาชีพค่ะ พวกเรานะคะได้ระดมความรู้ พวกเราได้ระดมความรู้นะคะ จากทุกๆคนในกลุ่มของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อ 3.1 ข้อแรกนะคะ เป็นกิจกรรมแรกของเรา ปลูกฝังผู้ปกครองให้ดูแลข้อที่ 2 นะคะ ให้ทุนการศึกษาแต่ละครอบครัวที่ขาดแคลนความพร้อมในการศึกษา ตอนนี้นะคะ วิกฤตข้อที่ 3 ค่ะ เปิดชมรมให้ผู้ที่ไม่มีงานทำ มาร่วมมารวมกลุ่มกันเพื่อมาทำประโยชน์ให้แก่สังคม โครงการนี้ทำให้เยาวชนเหล่านี้เรียนรู้ค่ะ ได้รู้ว่า โตไปเนี่ยอยาก
คะแนนคนนี้ได้คะแนนเต็ม10ลุงเชษให้10นอกนั้นได้9ขึ้นเอาปรบมือให้ตนเองด้วย9ขึ้น แต่ไม่
เราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ เป็นกลุ่มจากโรงเรียนข้าวสารอะไรนะ ไม่ใช่มนุษย์ราชาเรียน
ข้อที่ 5ให้คำแนะนำในการสร้างความสามัคคี ข้อที่ 6ช่วยครู
ตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมาฝึกตนให้ตรงเวลาวันคืนไปคอยท่าวัน พร้อมนะคะ ครูกุ้งช่วยดูหน่อยนะคะว่าใครผิดนะหนึ่งอยู่ไหน หนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองชี้ไปข้างหน้า สาม สี่ซ้ายห้า ขวาหกขึ้นเจ็ดลงแปดไม่มีโอเค กลับไปที่เดิมพร้อม เมื่อเช้าลืมแล้วเอากลับไปที่เดิมก่อนพร้อม พร้อม พร้อม อ่ะหนึ่ง สองชี้ไปข้างหน้า สามชี้ไปข้างหลัง สี่ชี้ไปด้านซ้าย ห้าชี้ไปขวา หกชี้ขึ้นบน เจ็ดชี้ลงล่าง อ้าวประตูทวารทั้งเจ็ดทิศ อ้าวทวนทวนห้ามจิ้มตาเพื่อนนะ อ้าวทวนเอาใหม่หนึ่งไปไหนเฮ้ยหนึ่งไปไหนหนึ่งอยู่ที่ตัวเองหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตีกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีโอเคสติ โจรสลัดหน้าตาเคร่งขรึม หน้าตาเข้มขรึมขรึมเป็นโจรหน้าตาเป็นโจร อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะ นี่สุดยอดเลยเข้มขรึมสุดยอด อย่าหัวเราะสิ เราเป็นจอมโจรสลัด โจรสลัดเวลาครูบอกว่าโจรสลัดให้สลัดแรงๆ จะสลัดยังไงก็ได้ขอให้เป็นการสลัด นะคะ อันนี้เป็นโจรสลัดต่อไป น้อง ปากผสานเป็นปลาสลิด ปลาทำยังไงคะปลา ทำยังไงคะ ปลามีหัวแล้วก็มี ว่ายอยู่ใน ว่ายทำท่าปลาสลิดเร็ว เอาเร็ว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 ปลาสลิดไม่ทำให้คุณครูมาทำแทนนะ เอาเร็วเร็วเอาดีกว่าเนาะให้ครูมาทำแทนใช่ไหมโอ้โหรักครูมากอ่ะปลาสลิดทำท่าก่อนปลาสลิดพร้อมก่อนปลาสลิด ปลาสลิดพร้อม เอาไงปลาสลิดพร้อมปลาสลิดพร้อมก่อน
เชื่อกูเถอะของเราโดนหนัก
อย่าเพิ่งคิดไปไกลเราอาจจะไม่หนักก็ได้
เอกกี้มาเอกกี้
อ่ะ ต่อไปกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สาม
มันน้อยไปอะค่ะอาจารย์
ทำไม อันนี้ต่อรองเยอะจังเดี๋ยวจะให้ไปอยู่อันแรก
มันน้อยไปอาจารย์เอกกี้มาเร็วมา
เอกกี้คนไหนคะ
ใส่แว่นนะคะทำผมแปลกๆ
มาปรบมือให้เอกกี้หน่อยค่ะ อ่ะ กลุ่มที่สามอะไรนะอะไรนะอันนี้อะไร โจรสลัดอันนี้ปลาสลิดหนูกระแดะ หนูตัวเล็กๆเราก็ตัวเล็กๆแหละน่ารักน่ารักนึกว่าเป็นมิกกี้เมาส์เอาหนูกระแดะหนูกระแดะ ทำท่าให้มันแบบมีความน่ารักนะคะสุดท้ายนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ท่าอะไรก็ได้ แล้วแต่นะคะ คำมีอยู่แค่4คำนะคะจะเป็นโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ใส่ inner ด้วยนะลูกนี่แน่ อ่ะ พร้อมไหมคะข้างในพร้อมไหม ข้างในพร้อมไหมคะ อ่ะตบตักหนึ่งครั้ง ตบตักหนึ่งครั้ง ตบตักหนึ่งครั้งไม่ได้ยินเสียงเลยตบตักหนึ่งครั้ง พร้อม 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 หนึ่งสองสามโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะอ้าวนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ชนะเลิศเลยเนาะข้างหน้าข้างในไม่ช่วยร้องเลยของโรงเรียนใครก็ร้องท่อนนั้นเทพศิรินร้องท่อน อ่ะข้อสาม สาวให้ นี่แน่โค อุ้ย เหมือนโดนด่าเลย
แล้วมองแรง
เอออย่ามองครูแรงขนาดนั้นลูกอ่ะพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมท่อนใครท่อนมันนะคะครูจะฟังความสามัคคีในการร้องเพลงด้วย แล้วก็ความกล้าแสดงออกของตัวแทนแต่ละโรงเรียนด้วยนะคะสาวให้คะเบาเบาลงนิดนึงอย่าเล่นใหญ่ลูกเบานิดนึงนะคะอ่ะพร้อม พร้อม พร้อม หนึ่งสองสามไปโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดเออปลาสลิดปลาสลิด หนู อ้าวนี่แน่ เอา ทำไมคนร้องคนเต้นไม่แรงเท่ากันเลยเนาะ อ่ะทีนี้จะให้โหวตนะคะ กลุ่มไหน โอเคสุดเพื่อนๆชื่นชอบ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็จะให้เข้าไปก่อนแหมยังไม่เต้นเลยเทพศิรินเลย
ปลูกผักแต่ละชนิดต้องการอากาศแตกต่างกันใช่ไหมบางชนิดต้องการดินแบบนี้บางชนิดต้องการอยู่กับน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เรื่องคุณธรรมในขณะที่เราจะทำกิจกรรมอะไรก็ช่างเราต้องใช้คุณธรรมอะไรควบคู่อย่างทำความสะอาดต้องมีคุณธรรมอะไรเวลา